อาเฮ็ดหยังไม่ไงเอ้ย
โอ้ยนั่งเช่าโฮมเด่นอยู่นี่ล่ะเอามาแต่ไสมาเทซกเทใส่แถวบ้าน
<laughs> โอ้ยไปสีเขาใส่เขา
สีเขา
เออ
โอ้เขาได้หยังล่ะสู้กินนั่น
โอ้ยกะลาเป็ดผลละเนาะ สีเขาใช่มาตำบักหุ่งยุ่งกับบ่แม่นเหรอเว้ยยายเอ้ย
โอ้ย เป็นจังไดก่อกับลูกกับเมียนั่นดีกันละบ่
เฮ้ยดีจังไดเนาะเจ้ากับมึงข่อยนี่ข่อยแต่งตนจะไปเล่นสาวแล้ว เฮ้ยนั่นคือต่อบ่ได้ดอกลูกเมียนี่สิได้ปาได้เลี้ยงบังส่งนี่
เอา
ข่อยบ่ได้จัดหนักจักเทื่อเนาะ
เบ้าอยู่นี่อันสิป้ากัน
เออพอจากว่าผู้แล้ว
โอ้ย
บ่บอกกันจักเทื่อ เห็นกันกระทั่งดังใส่กันว่ามันกล้วยแม่ลูกอ่อนอะโลด
<laughs> มาทางว่า
อุ้ยมันบ่เว้าข่อยก็บ่เว้านำมันล่ะเนาะ
คือน้ำหาเขาลองคล้องลองคล้องอยู่ฉัน
แม่ก็นำหาอยู่หั่นแหล้ว แนวตอนนั้นยามันก็ออกฤทธิ์เนาะพอยาลงแล้วหั่นเว้ย ว่ามันผักลวกพู้นแล้วบัดนี้
โอ้ย ได้ยินมันว่าอายุมันสิเอาผัวใหม่เด้
นั่น ข่อยว่าอยู่มันส่งสียากๆได้ช่วงนี้หั่น
โอ้ยมันว่ามึงหัน บ่เอาใจมันเนาะ
อุ้ยจักไผบ่เอาใจไผล่ะ อันผัวก็โทษเมียเมียก็โทษผัว มันไปเว้าพื้นข่อยได้จังไดว่าข่อยบ่เฮ็ดการบ้านว่าข่อยของน้อย ข่อยก็เพิ่งเว้าสู่เจ้าฟังนี่ล่ะ โอ้ยบัดนี้เขาก็จะเปิดศึกใส่มันคือกัน
ชูกระได โอ้ยเช้าเช้ากูเห็นหลายแล้วอ่อนจุ่มปลากันนี่ บ่มมกันดอก
หามันเป็นหยัง
ห่วย เว้าพื้นกันว่าฉันว่าท่านได้โดดก็ขึ้นมาอยู่น้ำกันคือเก่า
อุ้ยข่อยสามารถจะเป็นคนมักเว้าเนาะอันนี้มันหาเว้าพื้นผัวเนาะ เฮ้ยเว้าพื้นเฮาจังซั่นจังซี่ ของแกหยังคือบ่เว้านำข่อยซั่นเด้อเดี๋ยวนี้มันไปเว้าให้หยังนำผู้อื่นหั่น ข่อยก็นายเว้ามานี่
โอ้ยผัวเมียอยู่น้ำกันมันก็จังสั่นละ มันก็คือลิ้นกับฟันนั่นละ
เฮ้ยข้ามานอนหันหลังใส่เฮาปั๊บโลด
เออ
ไอ้ย่านแต่เฮาเว้านำ
โอ้ยเศร้าเศร้าสุอย่าไปเว้าเรื่องปลาเรื่องห้างมันอยู่น้ำกันโดนแล้วมันปากันบ่ได้ดอก
ห่วยมันเสียใจบ่ได้ตัวนี่โอ้ยเขาคือพ่อคำมัน โบราณโบราณเพิ่นเว้านั่นแหม
อืม
คนใส่เก่าก็เสียใจบ่ได้
เอา
ลูกเมียหนึงก็เสียใจบ่ได้
โอ้
ข้าเก่าเมียรักหั่นเจ้าก็สิเคยได้ยินตัว
เออก็ได้ยินอยู่นั่น
อันเพลงของสุรพลหั่น
<laughs>
อันพ่อมาคืนเมืองเนี่ยมันแม่นได้
เนาะโอ้
เจ้าเห็นบ่ เหตุการณ์ไว้ไว้อีเพ่นหั่น
โอ้
อันตอนรถส้นผัวมันตายหั่น
โอ้ยเพ่นนั่นก็
เออ
เออมันเป็นจังไหนล่ะ
อันงานสมผัวนั่นโอ้ยให้ว่าซานย่างก็บ่ได้แต่เขาเขาได้อุ้มเอา
แม่นอยู่ดอกกูก็ไปอยู่
อันให้ฟุ่มไฟ สามมื้อสี่มื้อก็บ่กินฮอดข้าว
โอ้ยเขาก็ฮักกันเนาะ
เว้ยเขาก็ฮักกันเนาะเพราะว่าอยู่นำกันมาหั่นเห็นบ่ห่างกันจักเทื่อเนาะไปไสก็ไปนำกันอันต้อนอันต้อนเนาะ เดือนหนึ่งผ่านมาบัดนี้
เออ
เอาผัวไม่แล้ว
เอาไหมแล้ว
เออ
โอ้ย
เฮ้ยบ่สมให้ฟุ่มไฟเนาะข่อยว่าหั่น ปานนั้นล่ะว่าฮักผัวได้เดี๋ยวนี้ โอ้ยขี้แรกก็จักปีสองปีจังเอาในก็ไข่เว้ย
นี่ก็ธรรมดาล่ะอันนั้นก็ยังว่าตายอันนี้ชุกก็เห็นกันอยู่เนาะ
บ่แล้วข้อยก็สรุปแล้วเขา
มันบ่ม่มกันดอกมันบ่ม่มกันดอก
อันสรุปแล้วเขาว่านี่เอาไปเอามาเมียอยู่เฮียนมันก็สิบ่ฮักเขาได้นี่
มันก็เว้ากับกูอยู่ดอกว่ามันนั่นอยากไปเอาผู้ใหม่ล่ะล่ะ
นั่น
มันว่ามึงหันบ่เอาใจมัน
ข่อยกันอย่างนี้มันเว้าพื้นข่อยอยู่ว่าผัวของน้อยพะนะ
เอา
โอ้ยอันมันเว้ามันบ่เมืองเจ้าของได้เดี๋ยวนี้ ของมันก็น้อยคือกันนั่นแหละ
เอา
ไปเว้าให้เจ้าฟัง
เออ
จังว่าไผสิมาเอาก็มาเอาโลดข่อยสิสีเข้าให้สอบหนึ่ง แถมแว่นขยายให้อีกพร้อม
โอ
เออ้ไปซ่องมึงเอารถสู้หั่น
เอาแว่นขยายให้เขาไปให้อย่างหัน
เอาเอาไปซ่องมึงก็จะว่ามันน้อยห่วย
แต่นาย ช่างเว้าน้องอะไร
เออไปซ่องมึงโลดมันน้อย
ใช่เขาเอาแว่นช่องเอา
เออ
โอ้ย